มาชันสมานไหนนั่นว่าเขา
บ่ได้ไปใส่ละวะ สงสัยจีบ่ได้ไปใส่
ยังบ้านน่ะไม่มีพุทธมันน่ะพุทธไหนแต่แปดลูก
ปาด
เหมือนแต่ข้างนี้
วินตัน
ไม่มีไม่ ไม่เขียนนะนะ
อ๋อ บัตวินตันเบดวะ
มันนี่เดียวเขา ไปรูปลงที่บ้านว่ะ แปดลูกทุกเขาไปทุกตรงไหน ทุกตรงไหน
เสา เสาไฟสุดกันนู่นแหละบอลคอยไปนู่นแหละบอลเองไปนู่นแหละ
บอลไอ้ขาดออฟของอีกว่านี่
อืม
ไม่ใช่บ้านน่ะ ว่าของมัน หัว
อืม จะไปแข่งยังไงของมันบ่
แค่เนี่ย ก็นั่นไอ้หลังมันเห็นมันต้นมันเลย เห็นต้นมันกับหาไงแต่หาบ่เห็นมันต่ำขึ้นต้นไม้เด้ ขึ้นต้นไม้หา
ใช่
ก่อมบ้านก่อมบ้าน
ก็บ้านยายพวน
อืม
ขึ้นต้นใหม่หามัน
ก็ว่า ขึ้นต้นไม้แล้วก็ได้ดูแล้วก็เลยเท้าตามเสียมันลงมา เก็บไปเพื่อลงตรงไหนมาเสียมันก็เสีย
เอารถไถดันเราก็ขุดอีกที่หนึ่ง วันนี้ใช้แรงงานคน หมู่บ้านใช้แรงรถวันนี้ใช้แรงคน เชียงไอ้ข้อความว่า
กรรมกร กรรมกรกับแพงเด้อค่าช่างกับแพง
อืม
ช่างของคนของสองคนแพงแล้ว
ค่าช่างก็แพง
เด้อ
เวลาเรากลับมา
อันนี้คนคุ้ม คนนอนคุ้มนั่นคนนอนคุ้ม นอนคุ้มคนงาน <laughs>
ได้ครบ ครบร้านเนอะ
นอนคุ้มคนงาน
เนี่ยเนียนได้เนาะ
เมื่อเท่านั้นแล้วรถเหยียบเนาะ
รถปั่นเนี่ย
ดูว่าเออขุดออกลึกสำไหนดูดู ดูดูขุดออกลึกสำไหนดูดู เมื่อวานนี่เนี่ยดันรถไถวันนี้เนี่ยคุดเป็นไง เขาถามไหม